สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะกับช่อง Iampangpond ค่ะ วันนี้นะคะก็มีประสบการณ์จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะคะ ชีวิตนี้ทำอะไรหลายอย่างมากเลย มีสิ่งที่อยากจะเล่าเรื่องเยอะไปหมดนะคะ ค่ะวันนี้นะคะปอนก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเทรดคริปโตครั้งแรกของปอนนะคะ ซึ่งพอตอนนี้ปอนก็แตะ 100,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ บอกเลยว่าอย่าทำตามเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีมากๆ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนหรือว่าแนะนำเชิญชวนใด ๆนะคะ จุดประสงค์ก็คือจะมาแชร์นะคะ ว่ากว่าที่จะมาแตะ 100,000 ได้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ซึ่งช่วงเวลาที่ปอนใช้ในการเทรดเนี่ยก็ประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆนะคะ ถือว่าสั้นมากกับการเทรดได้ถึง 100,000 บาทนะคะ โอเค พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มจากตอนแรกเลยนะคะ ปอนก็เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละ ที่แบบว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยใช่ไหมคะ อีกอาชีพหนึ่งที่ปอนทำก็คือเป็น VJ นะคะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาอัดคลิปเขาเรียกว่าอะไรดีอะอัดคลิปแชร์ประสบการณ์ VJ แล้วกัน ซึ่ง VJ ก็ทำมาประมาณปีกว่าๆแล้ว ก็เดี๋ยวมาทำให้ดูนะคะ โอเคก็ตัดไป ก็ทำทั้ง VJ ด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นนักศึกษา ซึ่งช่วงนี้แน่นอนว่าโควิดนะคะไม่มีอะไรทำค่ะอยู่ห้องมาแบบ 2-3 เดือนแล้ว แล้วก็การเป็น VJ เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมันจำเจสำหรับเราอะแล้วก็หาอะไรใหม่ๆ เพิ่มให้กับตัวเองไปเรื่อยนะคะ จนวันหนึ่งค่ะถ่าย IG ถ่าย Facebook ก็เห็นว่าเพื่อนๆ หรือว่าคนรอบข้างคนรอบตัวเนี่ยเขาหันมาเล่นการเทรดกันนะคะ ซึ่งคืออะไร ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ การเทรดโอเค แต่ว่าขอบอกกันเลยว่าช่วงนั้นอะปอนไม่รู้นะคะ ไม่รู้เลยว่าคืออะไรแล้วก็ไม่หาข้อมูลด้วย แต่ว่ารู้แค่ว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะทำไมมันถึงแบบทำเงินได้มากมายอะไรขนาดนี้ แล้วแบบแค่เรามีทุนอะแล้วเราก็เอามันไปใส่ไว้ เงินมันก็งอกเงยขึ้นมา แล้วก็ช่วงนั้นนะคะ บอกเลยว่า Dogecoin เนี่ยกำลังเป็นกระแสบูมมาก ก็เป็นคนมีทุนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แบบฉันก็มีทุนนี่ ฉันน่าจะทำเงินได้บ้างนะ ก็คิดแค่ว่าเราเอาเงินไปฝากไว้ แล้วรอไปรอไปรอมาวันหนึ่งเนี่ย ทุนของเรามันก็จะงอกเงยเป็นกำไรให้เราใช้นะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าไม่ปรึกษาใครทั้งนั้น แล้วก็ไม่ดู YouTube ด้วย อ่านแต่ Facebook IG อะไรอย่างเงี้ยล้วนๆนะคะ วันนั้นนะคะก็เลยนำเงินจำนวน 3,000 บาทไทยนะคะ ใส่เข้าไปกับเหรียญ Dogecoin นะคะ เว็บโบรกเกอร์ที่ปอนทำการเทรดอยู่นะคะ ก็เป็นเว็บ Binance นะคะ ซึ่งตอนแรกก็จะเทรดใน Bitkub เนี่ยแหละ แต่ว่าการยืนยันตัวตนเนี่ยมันค่อนข้างนานนะคะ ก็เลยแบบโอเคไปเล่นใน Binance คือจะบอกว่า Binance เนี่ยเป็นแอปที่ค่อนข้างใช้งานยากมาก ยากแบบปอนไม่รู้เลยนะว่า ต้องซื้อยังไง ต้องขายยังไง ต้องเทรดยังไง บอกกันเลยว่าไม่รู้แต่ว่าเอาเงินใส่ไปแล้วนะ เอาเงินอะซื้อไปแล้วซื้อแบบมั่วๆ หลังจากที่เราเอาเงินเนี่ย 3,000 บาทไปใส่ใน Dogecoin แล้วใช่ไหม ช่วงนั้นอะ Dogecoin มันกำลังบูมใช่ไหมคะ ค่าเงินของมันอะไปอยู่ที่ 21 บาทนะคะ ซึ่งมันเริ่มมาจาก 0 บาท 5 บาทอะไรแบบเนี้ย แล้วคิดดูว่าตอนนี้มันแตะสูงสุดที่ 21 บาทนะคะ ปอนก็ซื้อเลยจ้า 3,000 บาท เพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นไปถึง 30 บาทอะไรแบบนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความจริงมันไม่ใช่นะคะ บอกแล้วว่าเราไม่ได้ศึกษาอะไรเลย หลังจากที่ซื้อไป 21 บาทนะคะ ร่วงลงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ จนแบบว่าเกิดความเครียดแหละ คือเขาบอกว่าการที่เราจะเอาเงินไปลงทุนในคริปโตเนี่ยต้องเป็นเงินเย็นนะอะไรแบบนี้ ที่คนคิดดู ปอนก็เตรียมก็เขาเรียกว่าอะไรก็ทำใจแล้วนะว่ามันคือเงินเย็นที่แบบเราสามารถเสียได้อะไรแบบนี้เสียได้ก็เสียไป แต่ก็แบบมันไม่ได้อะคือเหมือนเราแบบติดตามอยู่ตลอดแล้วก็เหมือนคาดหวังมาก แล้วพอเห็นมันตกขนาดนั้นอะใจก็เริ่มแบบไม่ดีแล้วคราวนี้ละโอ้โห ถึงเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังนะคะ <laughs> บอกก่อนเลยว่าไม่ดีเอามากๆนะคะ กับการเขาเรียกว่าอะไรอะขาดทุนไปแล้วแล้วค่อยมาศึกษาเนี่ย หลังจากขาดทุนนะคะ ปอนก็ได้ศึกษาทั้งการซื้อขายการเทรด ศึกษาข่าวสาร ศึกษาเหรียญศึกษาทุกอย่างที่ควรจะศึกษาก่อนที่จะเทรดนะคะ เขาเรียกว่าช่วงที่ปอนซื้อไป 3,000 บาทนะคะ ปอนก็ยังไม่จบนะ ปอนก็ซื้อตัวอื่นอีกนะแบบ 5,000 4,000 3,000 ก็คือเติมไปเรื่อยๆอะโดยที่เราไม่มีความรู้นะคะ จนมันเริ่มขาดทุนไม่ไหวแล้วเนี่ย ปอนถึงเริ่มมาศึกษานะคะจนมีอยู่วันหนึ่งนะคะ เราก็เริ่มจับทางได้ แต่ว่าปอนก็พูดเป็นเชิงความรู้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบอกก่อนเลยว่าไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น เทคนิคหรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยปอนก็ศึกษามาจาก YouTube นะคะ พอรู้แรงซื้อแรงขายบ้าง แล้วก็พอรู้บ้างนะคะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันเป็นยังไง เหรียญที่เราซื้ออยู่เนี่ยมันจะขึ้นหรือว่ามันจะลง หลังจากศึกษามาเรียบร้อยแล้วนะ ก็มั่นใจมากเลยว่าเหรียญตัวเนี้ยมันจะต้องลงแน่นอน เพราะว่าตอนเนี้ยช่วงที่ปอนกำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหรียญทุกตัวเลยนะคะ แบบลงแบบสุดๆเลย ซึ่งวงการคริปโตนะคะ เขาจะเรียกแบบช่วงนี้ว่าเป็นปรากฏการณ์ 4 ปีมีครั้งนะคะ ก็คือเหรียญคริปโตเนี่ยจะร่วงแบบสุดๆไปเลยนะคะ ปอนก็เลยแบบใช้การพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ เรามั่นใจมากเลยว่าเหรียญที่เราซื้อไว้ตัวเนี้ยมันจะร่วงแน่นอนนะคะ ปอนก็เลยซื้อเอาไว้นะคะ มันคือเหรียญซูชินะคะ ซึ่งซูชิเนี่ยมันจะมีทั้งซูชิธรรมดา ซูชิ up แล้วก็ซูชิ down เมื่อซูชิธรรมดาเนี่ยหุ้นขึ้นซูชิ up ก็จะขึ้นแบบเป็นเท่าตัวเลยนะคะ และเมื่อเหรียญซูชิธรรมดาเนี่ยตกลงซูชิ down ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ทุกคนเข้าใจไหมคะ เข้าใจที่ว่าจะสื่อไหม <laughs> บอกแล้วว่าเราไม่มีความรู้อะแล้วพอเรารู้นะคะว่าซูชิเนี่ยมันกำลังจะตกใช่ไหมคะ เพราะว่าเหรียญทุกตัวเกือบ 99.99% เนี่ยมันกำลังจะตกอะ เราก็เลยเอาเงินที่เรามีเนี่ยจำนวน 50,000 บาทนะคะ ไปซื้อในจำได้ไหมที่บอกว่าถ้าซูชิธรรมดาร่วงซูชิดาวจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลมาก ปอนก็เลยไปซื้อซูชิดาว แล้วเหรียญซูชิธรรมดาเนี่ยมันก็ร่วงจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นปอนเลยได้กำไรกลับมา 100% เลยนะคะ จาก 50,000 กลายเป็น 100,000 บาทนั่นเองค่ะ เป็น 100,000 บาทที่แบบเกิดจากการคาดเดา แล้วก็โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นน้อยมากนะคะ ถามว่าควรทำแบบปอนไหม ก็คือไม่ควรนะคะ ปอนเป็นการเทรดที่ไม่มีความรู้เลยจริงๆ เขาเรียกว่าเป็นการใช้เซนส์ล้วนๆนะคะ เซนส์แล้วก็การเดาอะไรแบบนี้ แต่ถามว่าตอนนี้ปอนมีความรู้เพิ่มขึ้นจากตอนแรกไหม ก็คือมีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ถามว่าเก่งไหมก็ยังไม่เก่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องศึกษากันต่อไปนะคะ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยทักทั้ง IG Facebook มาถามปอนเยอะมากเลยว่าแบบใช้เทคนิคอะไรสอนหน่อยได้ไหม นี่นะคะคลิปนี้จะมาไขข้อข้องใจแล้วนะว่าเราไม่มีเทคนิคไม่มีอะไรเลย เราใช้การเดาแล้วก็การติดตามข่าวสารล้วนๆเลยนะคะ ซึ่งถามว่ามีขาดทุนบ้างไหมก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าพอถึงจังหวะที่เราจะโดดออกได้แล้วก็โดดออกแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่ที่จะทำกำไรให้เรามากขึ้นนะคะอ๋อแล้วก็บอกก่อนว่าปอนอ่ะไม่ใช่สายถือระยะยาวนะคะ เช่นแบบว่าซื้อเหรียญตัวนี้ในราคา 10 บาท แล้วก็อีก 10 ปีเนี่ยจะไปขายมันอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่นะคะ เป็นคนใจร้อนค่ะ ก็เลยเป็นสายซิ่งนะคะ สายซิ่งก็คือสมมติเราซื้อเหรียญในราคา 10 บาท แล้วพอมันขึ้น 11 บาทปุ๊บปอนก็ขายทิ้งเลยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นการเก็บกำไรในช่วงระยะเวลาสั้นๆ นั่นเองค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกับประสบการณ์ที่แบบว่า 1 ใน 100 มากๆ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเวลาว่างๆเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์อีกนะ อยากให้เล่าอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ คิดซะว่าประสบการณ์ปอนเนี่ยเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนละกันเนาะ